จะตรวจโควิดทั้งทีมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ มาดูกันได้ใน aommoney Class คลิปนี้ครับ เปิดปีใหม่มาแบบนี้หลายๆ คนคงได้ตามข่าวการแพร่ระบาดครั้งใหม่ของไวรัสโควิด -19 กันแล้วใช่ไหมครับ ยิ่งถ้าเกิดใครเพิ่งไปต่างจังหวัดมาไปเที่ยวมาเนี่ยต้องรู้สึกร้อนๆหนาวๆกันบ้างแน่ๆ ยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะเป็นหวัดก็ง่ายบางคนหนักกว่าเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วผวากันเลยทีเดียวไม่รู้จะเป็นหวัดธรรมดานะหรือว่าเป็นโควิดกันแน่ แล้วถ้าเราจะต้องตรวจโควิดเนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้าง โดยวันนี้นะครับดิมจะขอยกตัวอย่าง 10 โรงพยาบาลชั้นนำนะครับที่จัดอันดับโดย New Weeks Media Group และ Statista นะครับซึ่งจัดอันดับโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยประจำปี 2020 ที่ผ่านมา อันดับที่ 1 โรงพยาบาลกรุงเทพ ค่าใช้จ่ายในการตรวจอยู่ที่ 5,500 ถึง 6,000 บาทครับ โดยจะมาเป็นแบบแพ็กเกจในการตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด -19 ครับ และสามารถรู้ผลได้ภายใน 24 ชั่วโมง ซึ่งราคานี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ารวมค่าแพทย์และค่าบริการเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ไม่รวมค่าบริการอื่นๆ หากมีการตรวจเพิ่มจากคำวินิจฉัยของแพทย์ครับ อันดับที่ 2 โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาการุณ โรงพยาบาลนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายในการตรวจอยู่ที่ 7,000 ถึง 8,000 บาท ยังไม่รวมค่าบริการอื่นๆครับ อันดับที่ 3 โรงพยาบาลรามาธิบดี คนไทยนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 2,500 บาทนะครับ ส่วนคนต่างชาติเนี่ยก็อยู่เพียงแค่ 3,500 บาทเท่านั้นเอง อันดับที่ 4 โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่าใช้จ่ายในการตรวจอยู่ที่ 7,500 บาทครับ ซึ่งจะรู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง และจะแจ้งโดยทีมแพทย์โดยตรง ผ่านทางโทรศัพท์หรือวิดีโอคอลครับผม อันดับที่ 5 โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ราวๆ 3,000 ถึง 6,000 บาท โดยขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์ผู้ตรวจครับ อันดับที่ 6 โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่าใช้จ่ายในการตรวจอยู่ที่ 6,500 บาทครับ ซึ่งโรงพยาบาลนี้เนี่ยเป็นแบบ drive thru ครับ จอดรถเข้าไปแล้วมีจุดตรวจไม่ต้องลงจากรถครับ และจะรู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง โดยมีการโทรแจ้งทางโทรศัพท์นั่นเอง อันดับที่ 7 โรงพยาบาลธนบุรี ค่าใช้จ่ายในการตรวจอยู่ที่ 6,500 บาทครับ และเป็นแบบ drive thru รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง มีการโทรแจ้งผลเช่นเดียวกันกับอันดับที่ 6 เลยอ้อลืมบอกไปครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ 5,500 บาทครับผม อันดับที่ 8 โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International ครับ ค่าใช้จ่ายในการตรวจอยู่ที่ 4,500 บาทครับผม ซึ่งจะเป็นแบบ drive thru ไม่ต้องลงจากรถ แต่เราจะรู้ผลตรวจหลังจากนั้นเนี่ย 5 วันทำการครับ และจะมีการแจ้งผลผ่านทางอีเมลและไปรษณีย์ครับผม อันดับที่ 9 โรงพยาบาลราชวิถีเป็นไฮไลท์ของเราเลยครับ เพราะว่าไม่มีค่าใช้จ่ายในการตรวจครับ แต่ต้องมีเงื่อนไขตรงกับที่โรงพยาบาลตั้งไว้นั่นเอง อย่างแรกเลยก็คือคนที่เข้ารับการตรวจต้องมีไข้ครับ หรืออุณหภูมิร่างกายเนี่ย 37.5 องศาเซลเซียสขึ้นไป และต้องมีอาการร่วมกับทางเดินหายใจด้วยครับ ไม่ว่าจะเป็นการไอ จาม มีเสมหะ มีน้ำมูก หายใจเร็วนั่นเอง นอกจากนี้นะครับ จะต้องมีประวัติไปหรือกลับจากพื้นที่เสี่ยงครับ หรือใกล้ชิดกับบุคคลที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยง หรือมีประวัติการสัมผัสหรือใกล้ชิดกับบุคคลที่ได้รับการยืนยันแล้วครับว่าติดเชื้อโควิดจริงๆครับ และที่พิเศษเลยก็คือสำหรับบุคลากรทางการแพทย์ครับ ถ้าเกิดใครมีประวัติใกล้ชิดกับผู้ต้องสงสัยนะครับว่าจะเป็นเชื้อโควิดสามารถเข้ามารับการตรวจได้ฟรีเช่นเดียวกัน สำหรับอันดับที่ 10 นะครับดิมต้องขอข้ามไปนะครับ เนื่องจากตอนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลปิดรับการตรวจชั่วคราวนะครับ ส่วนในอันดับที่ 11 เนี่ยจะเป็นโรงพยาบาลพระราม 9 นั่นเองครับ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายในการตรวจอยู่ที่ 6,500 บาทครับผม จะเห็นได้ว่าค่าใช้จ่ายในการตรวจโควิดเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ฟรีนะครับจนถึง 8,000 บาทเลยทีเดียว โดยค่าใช้จ่ายที่มันเป็นราคากลางๆเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาท ซึ่งรวมๆแล้วนะครับก็ถือว่าสูงพอควรเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับและรู้สึกว่าตัวเองเป็นกลุ่มเสี่ยงจริงๆดีมแนะนำว่าให้ไปตรวจนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับแล้วก็เป็นความสบายใจของตัวเราเองและคนรอบข้างด้วยครับก่อนจากกันนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับดีมอยากจะย้ำเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วงครับว่าถ้าออกจากบ้านเนี่ยใส่แมสครับหมั่นล้างมือบ่อยๆพกแอลกอฮอล์ติดตัวไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างครับผมสำหรับวันนี้นะครับดีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่ดูแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงานaommoneyด้วยครับสำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม